โจ พร้อมยัง
พร้อมแล้ว
โจ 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 โจสาวนี่สาวสาวสาวจีสาวตะโบสาวจีแบสาวให้จีสาวให้จีสาวสาวจีสาวจีสาวแบสาวสาวจีแบสาวจีที่สี่ที่แปดที่สองที่สามที่สี่
แล็บยี่สิบสองบาร์
ปืนเดินก็เอาปืน
มาพี่
แบบนี้นะรู้เรื่องนะ
สี่นาที
สี่นาทีไม่เป็นไร
เนินเลยนะตรงเนี้ย
มันมันไม่มัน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 กระเติกมันตื่นมันมันมันตื่นตัวอยู่มันตื่นมันกระเติกอยู่เพราะว่ามันได้เป็นคนเลือกได้แท้สุดท้ายมันมันขับกลับมาหาเราเพราะมันต้องต้องการระยะไงซึ่งเราไม่จำเป็นต้องรีบ
ไม่มึงตั้งรถกันดีๆนะ เพราะว่าเดี๋ยวเราจะขยับสามสิบแล้วกัน
ใกล้สามเอ็ดอะใกล้สามเอ็ดมึงต้องขยับนะมึงมึงห้ามเหม่อเลยนะ
นับอยู่มีวีนับอยู่เรามีมี
ล้มจังหวะสอง
การที่จะขยับยศเลย
ใครขยับยศ
ขยับรถครับ
ขอขอคอเดียวนะครับ ตอนขยับอะฝั่งไหนอะใครเป็นคนพูดขอคอเดียวนะ
ผมจะเป็นคนถาม
ไม่ว่าเล่นที่เดิมนี่แหละ
ว่าย้ายฝั่งไหนแล้วให้เกตคอโอเคไหม
มันไม่ย้อนแสง
แกจะจอดยังไงแบบนี้ป่ะแบบที่เขาจอดป่ะหน้าชนหน้าไหม
มึงมึงโดนย้อนแสงมาเลยตอนนั้นมึงโดนย้อนไหม
ขยับออกมาดีกว่า
ไม่ย้อนแล้วไม่ย้อนแล้วมันมัน
ไม่ไม่ได้ใกล้ขนาดนั้นแต่หมายถึงเอาแบบหน้าชนหน้าแบบแบบที่เขาจอดใช่ไหมหรือว่า
มันไม่ย้อนแล้วมันไม่ย้อนแล้ว
เอาแบบนี้ก็ได้
ถามเกตกูถามปืน
เอาแบบนี้ก็ได้
เออเรา
มันไม่มันไม่แสบตาแล้วอะ
ตอนสามสิบนาทีอะเดี๋ยวให้รถพี่โกะขับนำได้ไหมและและเราโฟกัส จี ที บี ส้มเราจะได้ไม่หลุดไม่หลุดกลุ่มโอเคปะไอ จี ที บี ส้มอะมึงขับตามรถพี่โกะให้ทันนะโอเคปะถ้าถ้าต้องโยกอะ
จี ที บี ส้มให้กูอยากให้เอาเอาคนรู้เรื่องไปนำได้ไหมเอาแพทไปขับได้ปะวะ
มันมาขี่คันนี้ก็ได้
ก็ได้อะ
ถ้าคน
ขับไปไกลๆไปขับไปไกลๆไปขับไปไกลๆเลยเอาให้คนสายตาเออเอาแพทขับก็ได้แล้วก็จะได้เป็นจุดศูนย์กลางจะได้
เกลทำอะไรอยู่ครับ
ไม่ต้องตามไม่ต้องตามเดี๋ยวใครขับ
เบื่อไหม
ให้กูหรือฟรี
ขับมึง
ไม่เบื่อ เดี๋ยวรอเขาตีค่ะ
เอาลั่นๆเลยนะรอบนี้
กูอยากได้เอา
ได้
แบบเอาเอามาฝั่งนู้นสกอร์ใครอ่ะโอเคไหม
แม่งล้ออันนี้
ฟอร์มยื่นเสนอเอา
พี่นาก็ห้ามตาย
เท่ากับว่า
ไม่แต่เรายืนคู่กันเลยนะเมื่อกี้ไฟกลางถูกไหม
แต่น้องเดวไปก่อน
เอาแต่พี่ก็วิ่ง
แล้วพี่มาวิ่งมาชูพี่เห็นเดวได้ไงอ่ะคนตั้งเยอะในกองนั้นเป็นสิบ
งั้นเรามาจอดเยื้องเหรอ
พี่หยิบถูกได้ไง
พอพี่ใส่ใจหรือเปล่าครับ
มันสามเอ็ดใช่ไหม
ถูกไหม
ตรงนั้นมึงขับออก
ต้องบอกกันก่อนเราไม่ใช่หรอว่าจะดูแล
โดนนู่นโดนนี่โดนนั่นไม่ต้องกระเติก
ไม่น่าใช่หยิบผิดหรือเปล่า
เวลามันบีบถ้ามันจะ
โอ้มันก็ไม่บังเอิญขนาดนั้นหรอกมั้ง
เออมันอาจจะบังเอิญแบบสุ่มเอาเจอเดวพอดีได้ความดีความชอบไปเลยอะไรเงี้ย
โอ้โห
สายล่างมันหาเห็น
ไม่ใช่แบบนั้นหรอคะ
ไม่ใช่ครับ
เออสามสิบห้าสิบก็ได้
เอาให้ มันขยับรถเออ
ตรงไหนก่อนห้าสิบ
สามสิบห้าห้าไปให้มันขยับรถไม่ได้อะให้แบบมันต้องลงอะแต่สามแต่สามสิบสามสิบมึงต้องจอดรถนิ่งแล้วนะ
มาดิเนี่ยมาเร็วๆมามาตรง
เอางี้กูกูมีกูมีแผน
มาต่อแถวกูมาต่อ
สามคือถ้ามันเป็นเอาสามสิบสามสิบอะเรา move รถใช่ไหมสามสิบสามสิบเรา move move รถแล้วก็สามสิบห้าห้าเราเราลงเอาให้มันระยะ
ถ้ามันไม่ลงอะ
เอาระยะที่แบบว่ามันวิ่งมาแบบไม่ได้ใกล้อะงงไหม
ไม่มึงอันนี้ตอนนี้มึงจอดกันแล้วแล้วมึงระวังมัน
เอ้ยมึงมึงมึงฟังก่อนนะมึงฟังก่อนนะถ้าถ้าวิ่งยึดเนินเราจะขึ้นไปเล่นบนเนินกับมันไหมคุยให้เฮียตอนนี้เร็ว
เล่นบนเนินไปเลย
ไม่อันนี้
เกตจอดระยะนี้โอเคแล้วใช่ไหมน่ะ
โอเคไม่
โอเคแล้ว
ไม่ได้มาลง
ระยะนี้ก็ได้อยู่แล้วเนี่ย
มันไม่โอเคแล้วโอเคแล้วระยะนี้โอเคแล้ว
เตรียมห้าสิบห้าเตรียมลงแล้วนะเราเล่นระยะนี้แหละ
ระวังมันมูฟนะ
รถรถรู้จะไปทันเหรอ
นี่ไงมาแล้ว
แล้ว
ไปไหนอ่ะ
รถซิ่งจะตายเราไม่รู้อะ
เฮ้ยเล่นเล่นแบบนี้แหละเล่นแบบนี้แหละไม่ต้องมูฟแล้วเล่นแบบนี้
นี่แหละ
จีบีส้มมันโบวะ
เฮ้ยเฮ้ยสามเอ็ดแล้วมึงรอลงแล้ว
ห้าสิบห้านะลงลงลงมาลงลง
มันมูฟแน่มันมูฟแน่มันมูฟแน่
ไม่ไม่ทันปะได้แค่นั้นไม่ได้แค่นั้น
ไม่ทันไม่ทันไม่ทัน
ยิงก่อนเลยยิงก่อนเลย
ยิงเลยยิงเลยมาสามสิบเอ็ดแล้ว
เฮ้ยกลับมารวมกลางขึ้นมารวมกลางขึ้นมารวมตรงเนินขึ้นมารวมตรงเนิน
รวมเอ้ยอย่ามือดิ
ขึ้นมารวมตรงเนินขึ้นมารวมตรงเนิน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 ขึ้นมาให้หมดตรงเนิน
โฟกัสโฟกัสตามพอยตามพอยไอเอ็มตามพอยตามพอยเล่นตามพอยเล่นตามพอย
โฮไว้โฮไว้
ไม้เปิดแล้วนะ
โฮไว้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 อย่าแหลมอย่าแหลมอย่าแหลมโฮไว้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 โฮเลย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 
เอา
พี่เพื่อนตาย
เพื่อน
เพื่อนหน่อยเพื่อนหน่อยเพื่อนหน่อย
ชุบเพื่อนหน่อยชุบเพื่อนหน่อยเร็ว
เอาเพื่อนหน่อยเอาเพื่อนก่อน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 
เอาเพื่อนก่อนนะเพื่อนหน่อยเพื่อนหน่อยเพื่อนหน่อย
เดี๋ยวชุบไปแล้วเดี๋ยวชุบแล้ว
เพื่อนไปกับไฟด้วยมามา
เดี๋ยวชุบแล้ว
ไหวอยู่ไหวอยู่ไหว
ยิงมาอีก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 ไอ้จีตายไอ้จีตายไอ้จีหน่อยไอ้จีตายไอ้จีตายเล่นตรงเนิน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 ยิงไว้ยิงไว้ไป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 
เพื่อนหน่อยเพื่อนเอาเพื่อนหน่อย
นะกูโดนยิงกูโดนยิงกูโดนยิง
เฉียงละ
เล่นตรงกลางเล่นตรงกลางเล่นตรงกลางมันไหลมันไหลนะลีมันไหลเล่นตรงกลางไว้
เดินมากลางเดินมากลางเดินมากลาง
ไว้
อย่าถอยอย่าถอยอย่าถอยกลับมา
เฮ้ยเอาเพื่อนหน่อยพี่เอาเพื่อนมาหน่อย
เดี๋ยวชุบแล้วเดี๋ยวชุบแล้ว
โอ้ยเหี้ย
กลางที่เหลือเล่นตรงกลางไปอย่าเล่นตรงกลาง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 เพื่อนโดนสามเพื่อนโดนสามเพื่อนโดนสามเออสวยสวยสวยเล่นตรงกลางเล่นตรงกลางชุบเพื่อนหน่อยเพื่อนหน่อยเพื่อนหน่อยอย่าเล่นตัวเดียวกันเยอะ
เฮ้ยเอาดึงเพื่อนหน่อยดึงเพื่อนไวๆหน่อย
ดึงเพื่อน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 
ดึงเพื่อนหน่อยดึงเพื่อนหน่อย
เพื่อนหายเยอะดึงเพื่อนหน่อยดึงเพื่อนหน่อยดึงเพื่อนหน่อย
ยิงให้เพื่อนหน่อยเพื่อนโดนซ้ำเพื่อนโดนซ้ำตาย
เฮ้ยดึงเพื่อนหน่อยพี่ดึงเพื่อนหน่อย
สวยสวยสวยเอาศพไปศพไปศพไปเอาศพไปเอาศพไปซ้ำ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 เอาศพมาหน่อยศพมาหน่อยกูล้ม
ดึงไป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 
กูล้มอย่าเล่นมีดอย่าเล่นมีด
พี่ดึงเพื่อนหน่อยเขาเพื่อนไปดึงเพื่อนหน่อยเพื่อนเขาล้มอยู่ดึงเพื่อนหน่อยเดี๋ยวชุบแล้ว
กันเพื่อนหน่อย
เดี๋ยวชุบอยู่กลางไฟ
ศพมาหน่อยศพมาหน่อยเอาศพมาหน่อย
เดี๋ยวชุบอยู่พี่กันเร็วหน่อยเดี๋ยวชุบเพื่อนอยู่
กลางบาง
เพื่อนเกิด
เพื่อนกลางหน่อยกลับมาเติมกลาง
เอาศพเขากลับไปด้วย
กลับมาเติมกลาง
กลับมาเติมกลาง
กลับมาเติมกลางกลับมาเติมกลางเร็วๆมาเอาศพหน่อยกลับมาเติมกลางกลับมาเติมกลางกลับมาเติมกลางหน่อยเร็วๆกลับมาเติมกลางตรงเนิน
เอาศพเขากลับไปด้วย
ชุบเพื่อน
จารีโดนขวาจารีโดนขวาช่วยลีหน่อยช่วยลีหน่อยซ้ำซ้ำปืนหน่อยซ้ำปืนหน่อยเซฟซ้ำปืนหน่อยเร็วๆปืนปืนซ้ายสองนะปืนซ้ายสองปืนซ้ายสองปืนซ้ายสองเอาศพไปเยอะได้ศพเยอะเอาศพไปอีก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 ปืนซ้ายสอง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 ซ้ำปืนซ้ำปืนหน่อย
ดึงมันไปดิดึงมันไปดึงมันไป เฮ้ยมึงเนื้อ
ปืนซ้ายสองปืนซ้ายสอง
ไฟกลางนะไฟกลางนะ
กูล้อมนะกูล้อมนะกูล้อมนะมาลงตรงกลางมาลงตรงกลางขึ้นมาเล่นตรงกลางหน่อยปืนซ้ายสองปืนซ้ายสองขึ้นมาลงตรงกลางนะ
กลับบ้านกลับบ้าน
กลับบ้านกลับบ้านกลับบ้านได้หมดกลับบ้านได้หมดได้ยินเสียงกูไหมมันจะแลกบ้านกลับบ้านได้หมด
ชุบชุบเพื่อนชุบเพื่อนชุบเพื่อน
กลับบ้านได้หมดกลับบ้านได้หมด
ทุกคนกลับบ้าน
กลับบ้านได้หมดกลับบ้านได้หมดกลับบ้านได้หมดปืนไหลซ้ายนะปืนไหลซ้ายกลับบ้านได้หมดกลับบ้านได้หมด
เอาเพื่อนเอาเพื่อนกลับไปขึ้นมาก่อนฟังกู
ปืนไหลซ้ายนะ
ไอ้เต้ยเล่นไปเต้ยเล่นไปเลยเต้ยเต้ยเล่นไปคนเดียวเต้ย
ตายปืนมันตายตายสวยสวยสวยเร็ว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 ปืนมันไหลซ้ายปืนมันไหลซ้ายกลับมาบ้านได้หมดกลับ
แม่งกลับบ้าน
ได้ยินกูไหมกลับบ้านได้หมดทุกคน
กลับบ้านกลับบ้านกลับบ้าน
กลับบ้านได้หมดทุกคนกลับบ้านได้หมดทุกคนกูตามให้กูตามให้จิ้มดิจิ้มดิ
ถือศพนะถือศพนะ
ยิงนะเฮ้ยโดนยิงกลางไฟใครใครปืนมองมองหน่อยนะมองไฟหน่อยนะ
ย้ายศพหน่อยย้ายศพไปไกลๆ
ย้ายศพย้ายศพไปฝั่งนู้นได้
กลับมาบ้านได้หมดทุกคนย้ายศพไปไกลๆย้ายศพไปไกลๆเร็วๆ
ตายตายตาย
เอาอีกคนนึงพี่
ไกลๆเร็วๆ
เอาศพเขาหน่อย
ดึงดึงมาไปได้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 
ปืนหน่อยปืนหน่อย
เพื่อนก่อนนะไม่ต้องวัดไม่ต้องติดมัดเที่ยว
เฮ้ยคุณบีเจจะไปไหนคุณบีเจจะไปไหนครับคุณบีเจจะไปไหน คุณบีเจจะไปไหนคุณบีเจจะไปไหน
พี่เอากูก่อน
เอ้ยมันเกิดนะ
ใครวะพี่เพ่
ถือมีดถือมีดถือมีดได้แล้วถือมีดได้แล้วถือมีดได้แล้วตรงเนี้ย
มาบ้านมันหน่อยเร็วๆดึงศพมาบ้านมันหน่อยเร็วๆ
เออเอาศพออกเอาศพออกเอาศพออก
ไอ้ปืนยิงได้อย่าวัด
เอาศพออกเอา
ให้ปืนยิงได้อย่าวัดอย่าวัดไอ้ปืนยิงได้
ปืนยิงได้เพื่อนเพื่อนค่อยๆเล่นไปค่อยๆเล่นไป
อย่าวัดให้ปืนยิงได้อย่าวัดนะให้ปืนยิงได้เอาศพมาหน่อยเอาศพมาหน่อยช่วยปืนหน่อย
เอ้ยกูโดนสาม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 
เพื่อนโดนกดช่วยเพื่อนหน่อยเอาศพหน่อยเร็วๆเอาศพหน่อยเอาศพหน่อยเร็วๆดึงศพดึงศพอย่ามัวแต่เล่นใครฆ่าตายดึงศพอย่าไหล
ดึงศพหน่อยเพื่อนดึงศพไว
ดึงศพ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 เร็วๆเร็วๆอย่าวัดนะมีปืนอย่าวัดไม่ต้องวัดมีปืน ค่อยๆเล่นค่อยๆเล่นคุยกันเลยคุยกันเลยตรงนั้นน่ะ ไอ้ศพอย่าศพ เออไม่ต้องบัฟไม่ต้องบัฟขอร้องอย่าบัฟอย่าบัฟไม่ต้องบัฟ ไม่ต้องบัฟไม่ต้องบัฟ
มันมันด่าน้องเราฝ่ายเดียวไงไอ้สัตว์
อย่าบัฟ
มา
ก่อน
รู้ใจเย็น
เสียงมันมันด่าเราแล้วมันด่าเราแล้วเราไม่ได้เริ่ม
ไอ้เหี้ยไม่ให้น้องโดนด่าคนเดียวไง
น้ำแม่งด่ามันด่ากูในไฟด้วย
กูไม่ได้
กูไม่ได้
นัวบออย่านัวบอ
คนเดียวคนเดียว
เราสามสิบคนแล้วเราสามสิบคนแล้วด่าเลยด่าเลย
ด่า
เหอะด่าเหอะด่าไปเลย ด่าไปเลยเออ
ไฟด้วยแม่งบอกกระจอกบอก
เอ้ยเหี้ยมันด่านั่งด่าเพื่อนเราเหี้ยมึงให้มันด่าคนเดียวไง
สวยสวย
เราก็โฟกัสเล่นอยู่ไง
เป็นเป็น
น้องเรามันไม่ได้ด่าเราน้องเรามันก็ด่าแล้วมึงเป็นอะไร
ต่างคนต่างด่าช่างมันไม่เป็นไรเฮียไม่ต้องเบรกแล้ว
เออ
มาพี่มา
ประมาณพอด่าเล่นประมาณพอ
อย่าหลุดพอด่าไปเลยแค่นั้น
ไม่ต้องเถียงกันแล้วเล่นเล่นปกติของเราถูกแล้ว
มามาขึ้นรถมาขึ้นรถมาขึ้นรถ
เบรกมันเบรกเพราะมันกลัวหลุดไอ้เหี้ยกูเห็น
เออเข้าใจเข้าใจ
ค่อยคุยกันค่อยคุยกันไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่ได้เสียมุดไม่มีอะไร
อันนี้หน่อยเพื่อนนี้หน่อยนี้หน่อยไม่เข้าใจกันเฉยๆเอาใหม่เอาใหม่
ไม่บอกว่าด่าได้แต่ตั้งใจเล่นคนเข้าใจไหม
เข้าใจเข้าใจ
กูยังสื่อคือนั้นเว้ยกูยังเห็นมันเคลียร์ไม่หมดมึงเข้าใจปะ
ไม่ใช่ประเด็น
ที่ สื่อคืออันนั้น
ไม่ที่กูที่กูบอกอ่ะที่กูบอกให้ด่าไปเลยเพราะข้างหลังมันเคลียร์แล้วกูได้ส่งมาเกือบยี่เหี้ยมันก็ด่าไปเลย
จิมมึงอยากมั่นใจอะไรเยอะได้ปะ
มั่นใจอย่ามั่นใจอย่ามั่นใจอย่ามั่นใจ
เป็นอะไรนะ
พูดในสิ่งที่ถูกไม่กูถามแต่ว่ามึงจะเถียงกูเพื่อพูดในสิ่งที่ถูกต้อง
ไม่ไม่ เข้าใจจิมเข้าใจจิมแล้ว
ดูเอดูเอดีด้วยนะพี่ดูเอดีด้วยนะใครจะหมดไหม
อะไรนะพุดดิ้ง
เออแป๊บหนึ่งเซ็ตของไหม
กลับมาไม่ได้
โอ้ยช่างแม่งเหอะมันเรื่องปกติของคนมีแก๊งไม่เถียงกัน
ไม่พี่พี่ลีพี่ก็คุยกับสภาป่ะว่ามันเกินเวลาแล้วอ่ะหรือยังไง
ไปไปไป
สภาบอกว่าอะไร
ไปคุยไหมไม่รู้เขาไม่ได้พูดอะไรไงแต่เขาย้ายย้ายเวลามา
เก่งมากครับเมื่อกี้แต่
ไปไปไป
นอนนานไปหน่อย
พี่หายไปไหน
พี่นอนนานไปหน่อย
พี่ไม่ไม่
ทุกคนเลยไหมปั้น
พี่นอนกลางเหรอ
ไปถามให้มันชัวร์ดีกว่าเพราะว่า
ตู้ล่างตู้ล่างเจอตู้ล่าง
ใช่ไหมเราจะได้
พี่นอนกลางศพเหรอคะ
เสียงเสียงเกลียวเบามากเลยครับ
ได้เหรอ
แต่เมื่อกี้
ใช่พี่เปิดไป
ปืนเขาดันมา มึงมึงคอบอกปืนอะสวยแต่
วอนั่นแหละดังพี่ก็ลดวอเลย
ขวา
ฟังแต่เสียงเดียวก็พอ
ซ้ายซ้ายก็โดนสองกระบอก
เดี๋ยวรอสักครู่นะเสียงวอ
พี่ช่วยซ้ายอยู่เมื่อกี้ตอนแรกตอนแรก
ผมไม่ได้เป็นคนช่วยเกตหรอ
ไม่ใช่แต่ขวามันถึงบ้านแล้วเข้าใจไหม
ไม่
คือขวา
ไม่ได้ยิน
มันถึงบ้านแล้ว
ตอนหลังเอง
พี่ลดเสียงวอเลยฟังแต่เสียงเดียวพอ
ตัวนะพี่เกตดึงขวาได้ประมาณสาม
ปืนเราต้องต้องระวังก่อนเนี่ยเพราะว่ามันเริ่มดันปืนไวแล้วเว้ยฝั่งนู้นอ่ะมันเริ่มแบบ
เฮ้ยตีเกือบตายอ่ะ
ไหนเกลพูดสิ
กูจะบอกอย่างนี้ว่าที่ขยับไปซ้าย
โอเคได้ยินละ
เพราะว่ามันมันเอาไม้กับมีด
พี่เพิ่มเสียงวอดัง พี่เบาเสียงวอไปเลยนะ ไม่ต้องฟังหรอก
พอยิงเบรก
ใช่ใช่พี่เบาไปแล้ว
กูเลยเลือกที่จะ
ปิดไปเลยวอ
เอา
กูช่วยโม่แก้ด้วยเมื่อกี้
ไอ้โก
โดนเลย
ถูกแล้วยังไงก็ต้องเบรกไอ้สามตัวนั้นก่อนโกไอ้สามตัวที่มันจะรู้อ่ะ
แล้วพอแล้วพอแล้วพอผมเบรกไอ้สองนะปุ๊บแล้วแล้วพอพี่โน่ลุกได้ผมก็ค่อยไปแก้ฝั่งไอ้เกตไง
เออทำถูกแล้วทำถูกแล้ว
ไม่ใช่
ไอ้อุโมงค์ค่ายทหารนะด่านต่อไปอ่ะ